กราบสบายดี สบายดีแหละ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนเด้อ มาพบกับสองน้องทีสาวผู้ไทยยินดีต้อนรับเข้าส้มหรือว่าเข้าเบิ้งเข้าดูหรือว่าเข้าเบิ้งเข้ารับส้มสองน้องทีสาวผู้ไทยเด้อ มาพบกับสองน้องทีสาวผู้ไทยเนาะ มื้อนี้น้องทีกะเตะกำลังแต่งตัว แต่งตัวสิไปอัน ไปงานบุญส่งเฮอเนาะพี่น้องประจำปีทุกๆปี มีทุกปีดอกที่ตามฮีตของประเพณีบ้าน บ้านเฮาแต่ก็มีเป็นบ้านเฮาดอกเมือง เมืองเฮาเนาะ น้องทีสิไปอัน บุญส่งเฮอเมืองดงเห็น หรือว่าเมืองบ้านดงเห็นเมืองอสพังทองแขวงสะหวันนะเขต ไปงานเนาะไปงานบุญส่งเฮอเนาะคือสิโม้นเนาะพี่น้องได้ยินข่าวว่าโม้น น้องทีก็บ่เคยไปเนาะแต่ก็เลยสิไปปีนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเดะไปเบิ่งนำกันเด้อเบิ่งนำเดแล้วสิพา เอฟ ซี ไปเลาะเลาะเลาะเบิ่ง ตามแคมห้วยแคมเซเนาะเพราะว่าเขาส่งเฮอแข่งเฮอแข่งขันเฮอกันนะว่า มื้อนี้น่ะเป็นมื้อชิงชนะเลิศเนาะ นั่นน่ะ บัดนี้ น้องทีก็โอ้ น้องทีก็สิให้ เอฟ ซี ไปรับไปส้มเบิ่งนำเดียว ว่ามันโม้น แท้บ่น้องทีน้องทีสำหรับน้องทีน่ะคือสิโม้นเนาะพี่น้อง เบิ่งคนคนไปหลายหลายเนาะสิโม้น ตอนนี้ก็ทางหลังนี่ก็คือข้าวน้องทีเนาะมันกำลังสิสุก ไปพี่น้อง เดี๋ยวหาพา เอฟ ซี ทุกคน กับทางฝั่งลาวและฝั่งไทยและต่างประเทศไปเบิ่งน้ำเดียวและก็สบายดีทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศคือกันเด้อ ไปเบิ่งรับส้มเป็นกำลังเจอ อยู่ที่บุญทรงเฮอหันแหละบุญแข่งขันเฮอ เนาะ ไป
ห้างไว้คอดวะเออเอา
แล้วนี่โบ ทางใด
เข้ากำโบยนี่
อืม
ว่าว่าโน่บ่จะเอาอ่ะ มันลืมสิ แถวนี้จะมีงามก็เลยเนาะ
เราจะพาเอฟซี
เออไอ้เดโด
ไปเบิ่งบุญทรงเฮอกัน
ไอ้อาโด
ฮะ
ฮะ
อีขึ้นมาใช้เด้อบ่แล้วก็ใช้เด้อ
อืมเดี๋ยวมันมาสลัดเดอร์บ่ได้ว่านี่ก็
เต้นเม อจะซื้อจักจะขึ้นได้ยังเนาะ
ไปบังคับไปตั้งแต่
เก้าโมงสิบโมง ขึ้นมาเสเอกไปนอนนั่นแหละไปเบิ่งน้ำเดียวเด้อ
จงไทเดอร์โอ้ <laughs> เลิกกันหมดแล้ว
ขึ้นมาเสลิกก็รอบเดียวก็เฮ้อฟุ้งกันแล้ว
บุญทรงเฮออยู่เมืองอสพังทองแขวงสะหวันนะเขต
เบิ่งเฮ้อบ่แล้วกูเห็นแนวมันหมู
ที่บ้านดงเห็น
มาทันละเด้อมันอยู่แต่เด้อมีบ่มีแม่นบ่
เบิ่งเฮ้อแล้วจังมาเฮ้อ
กูเลย
แม่นหมด
เอาลายตายเนาะ
เสื้อแดงวะ
ฮอดแล้วใกล้สิฮอดแล้วโอ้รถแถว
เอาลายแล้วก็เนาะ
เออ
ทางเต็มหลายเลย
เจ้านางอยู่ฮักก็มีแต่โสด อีนัดพูดแต่อีที่ในคลอดไม่ออดอีกี้สาวโสดหมด
อืม
<laughs>
มีแต่สาวโสดบ่
เออ เออคือบักเซ้งมันว้าวแล้วมักลุ้นได้มันว่าร้อยปีลงมากก็มี
ฮอดตัวเมืองดงเห็นแล้ว
อยู่นี่บ่โชดมาได้บ่
เอออยู่เฮิร์นนี่นะมาคิดแต่มันมา เอาแต่ได้เฮ้ยวะนับเพิ่นแต่ร้อยปีลงมากก็มีมันว่าเด้อเฮิร์นนี่นะวะโสดหลายวะ
<laughs> เอ็ดบ่มื้อนี้
นี่ฮอดทางลงแล้วเนาะ
อืมมันสุดท้ายแล้วมัน เออเขาปลูกไปตรงเลยเนาะ อาจจะต้องท่องนี่ก้าวหน้าหลาย
ดงกิโลก็แม่นปูหมดแล้วบ่เฮ้ย
ไปยับลงไปอีไปอ้อยอยู่พูนไปส่งเนี่ยไปเอาไม่อ่อนยางไก่
ทางเฮาแยกดงกิโลก็เขาปูหมดแล้วได้
เออ
อืม
โธ่ เพิ่นละไปเฮ็ดอันนั้นก็ดอเนาะไปเฮ็ดให้มันคับมันงามแหละ
ไม่อ่อน
เนาะโห
ทางเทพผู้เจ้า กูเลย
แม่นหมด
เอาลายตายเนาะ
เสื้อแดงวะ
ฮอดแล้วใกล้สิฮอดแล้วโอ้รถแถว
เอาลายแล้วก็ดอ
เออ
ทางเต็มหลายเลย
เจ้านางอยู่ฮักก็มีแต่โสด อีนัดพูดแต่อีที่ในคลอดไม่ออดอีกี้สาวโสดหมด
อืม
<laughs>
มีแต่สาวโสดบ่
เออ เออคือบักเซ้งมันว้าวแล้วมักลุ้นได้มันว่าร้อยปีลงมากก็มี
ฮอดตัวเมืองดงเห็นแล้ว
อยู่นี่บ่โชดมาได้บ่
เอออยู่เฮิร์นนี่นะมาคิดแต่มันมา เอาแต่ได้เฮ้ยวะนับเพิ่นแต่ร้อยปีลงมากก็มีมันว่าเด้อเฮิร์นนี่นะวะโสดหลายวะ
<laughs> เอ็ดบ่มื้อนี้
นี่ฮอดทางลงแล้วเนาะ
อืมมันสุดท้ายแล้วมัน เออเขาปลูกไปตรงเลยเนาะ อาจจะต้องท่องนี่ก้าวหน้าหลาย
ดงกิโลก็แม่นปูหมดแล้วบ่เฮ้ย
ไปยับลงไปอีไปอ้อยอยู่พูนไปส่งเนี่ยไปเอาไม่อ่อนยางไก่
ทางเฮาแยกดงกิโลก็เขาปูหมดแล้วได้
เออ
อืม
โธ่ เพิ่นละไปเฮ็ดอันนั้นก็ดอเนาะไปเฮ็ดให้มันคับมันงามแหละ
ไม่อ่อน
เนาะโห
ทางเทพผู้เจ้า รถตู้นั่นก็ไปเรื่อยๆเลย
เครื่องขายหลายเลย
เฮ้ยคนมาบุญ
เนาะมันคือบ้านนอกเนาะโหย
ว่าอยู่หรือเปล่า ว่านี่เดี๋ยวนะเขาลงยังเหรอ ลงลงนี่เด้อพูดสิไปพูดชงเฮอเด้อ
เฮาสิลงย่างเนาะเพราะ
ไปวัด
คนมันหลาย
มีเฮาบ่ชวัด
ไปไหว้รถอยู่นี่
ฮอดลงรถเนาะพี่น้องมัน มันอันนะ มันทางยากก็เลยต้องยากเอาเนาะ ตอนนี้ก็น้องทีก็มาฮอดอัน บอนเขาเจ้าส่งเฮือแล้วเนาะ มาเบิ่งนำเดด้วยว่าเป็นแนวเนาะปีมื้อนี้ก็มื้อสุดท้ายแล้ววันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดทางบ้านน้องเนาะ ก็ตกเป็นมื้อนี้มื้อวันเสาร์ที่คนกันหลายๆ แล้วพี่น้องเขาพัก ก็พักงาน หรือว่าพักการมื้อวันหยุดของวันเสาร์เด้มาหาคนกันหลายๆ คนขายเครื่องหลายลี ดีใจน้องที่ก็ได้มาบุญส่งเฮอเนาะ บ่เคยเห็นก็ได้เห็นเบิ่งนี่แหละ เจ้าว่าเขาเจ้าสูงหรือเปล่าเจ้าพี่น้องน้องที่มาสวด คนหลายเติบ ใส่หมวกแล้วมื้อนี้อากาศร้อน
เท่าแก่มันนี่เลยเจ้าอยู่ใช้เดี๋ยวนี้อยู่เฮือนพุ่น มีนะ น้องผู้ไทย นะ มาเด้อมาเด้อ เอ้ยงามสลัด ฮะ
อ้อแดดพี่น้อง ไปเบิ่งเฮอก็จะอยู่ ไกลเด้ หาย่างเลาะแถวนี้ก็ มาฮอดแล้ว
เลย ยังไม่ลง
เขายังไม่ลงสู้
ภาคนี้ละยาวเนาะเลย
ก็คนหลาย คนหลายเลยพี่น้อง
เออนะคนหลายนะเออ
ไปเลยอย่าไปใส่หลาน
ผู้รับก็มาเด้อมาให้พุ่นแหละ
มันหลายจะให้ได้ที่
ส่งเสริมมีแต่ตัวงาม เลาะเล่นเลาะเบิ่งกันพี่น้องเขายังทันได้ส่งซัก เฮาสิเลาะเบิ่ง คนโอ้คนหลายเลย
แล้ว
เฮาสิย่างเลาะพุ่น
ทูอะแล้ว
เดี๋ยวครูเพิ่นก็มาเล่นบุญเนาะพี่น้อง ก็คนหลายพี่น้องนั่งเบิ่ง แข่งเลยแข่งเลย คนอยู่ลุมบักหลายเนาะ
มันมาน้ำมันจะวุ้น เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำสาดของจักนั่น เออ เอาเด้ แข่งเรือแข่งแพ้ได้แข่งบุญวาสนาแข่งบ่ได้ อ่าเอาเราเมืองรอด งานงานเอางานเรือ บ่ได้งานอะไรเออ พวกซอกก็ว่าว่าบอกงานเรือ บักจำบักเอ้าเอ้าเอ้าโรงแรมน้ำไปเลยโรงแรมน้ำไปเลยโรงแรมน้ำเอาโรงแรมน้ำเอาโรงแรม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 
เนาะ
ฮอดเวลาแข่งเรือแล้ว
เออเป็นห้องห้องขนาดเลยเจ้า อ่าปัจจุบันนี้ วัดมหาโศก
มาเด้อ เอฟซี
กับหนองปากซอง
มาเบิ่งส่งเฮือนำเดียวเด้อ
เออ หนองปากซองนี่ก็บ่ธรรมดาพี่น้อง
ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศมาเบิ่งนำเดียวคือกันเด้อ
เออ อันนี้ก็อุปถัมภ์จากหลวงปู่ปอนคือกัน
มาเอาบุญเอาทานหรือว่ามาโมนมางานนำเดียว
เนาะคนที่ลงมานี่สูบอยู่ห้าเทือบ่จัด
เนาะ
แมน
เข้ามาแล้วว่า
เออ
แดดเลยพี่น้องเอ้ย
ได้ตั้งขันหาผู้ที่สามเทือ
คือตัวตัว
เทือที่สี่ก็สิลงมานี่แหละก็เทือที่ห้าก็คือจะจบเลย
เขาจะเข้าไปเบิ่งมันมันมันกิ่งลงหัน
<laughs> อ่าขอ เพิ่นว่าขอ
เธอที่สี่แล้วน้องมาบ่ทันแล้วเธอที่หนึ่งเธอที่สอง
ขอให้บุญคำนำสู่ ให้ช่วยเหลือลูกหลาน
ก็ย่ามาเท่านี้ก็
อ่าพระสวงเพื่อสุดเตมีแต่สุขภาพแข็งแรงเพิ่นว่าเออให้มีพลังบังซาเออเอาจากไหนก็ยาบ่ต้องเผายับใหญ่ใส่ถวยนางบอลไผบอลมันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อไก่สีบอยลงมาแล้วระวังเรือวัดมหาโศกพบกับ
ก็บ่ได้มาแล้วพี่น้อง
เออน้องปากซอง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 
ได้เฮือน
เจ้า
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
บ่เห็นดอกหำมันบังกงไม้นะ น้อยมันก็มาฮอด โอ้บ่อยู่ทางผม บนไก่เฮาจังเบิ่ง
อนุกรรมการ แต่ภาษาในเรื่อยๆในเด้อกันลงมาเลยบอกแน่ อย่าชุดตัวเขาสูง เออ
อู้แดดเด้
เออสำหรับเพื่อทั้งสองเองสองลำสีปล่อยมานี่มีได้ห้ามอัดสีเป็นสองเองเด้อพี่น้องเด้อ เออมีของขวัญรางวัลได้หรือเสียก็ได้อัดสีแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อ่ามานี่ปล่อยลงมาแล้วพี่น้องระหว่างวัดมหาโศกกับหนองปากซองพี่น้องที่กันเข้าห้องสี่ทีมไปสิไปใส่มาแล้วบาดนี้พี่น้องยังหักแพ้กันอยู่แต่สองเหลี่ยมสองลำยังสู้สีกันมาอยู่วัดมหาโศกหนองปากซองวัดมหาโศกหนองปากซองอ่าเสียบเข้าไปงัดเข้าไปสูสีกันมาแล้วสูสีกันมาแล้วเอาเลยหนองปากซอง
ข้าง
หนองปากซองมหาโศกอ่า ตามไปตามบนยอมไปตามไปตามบนยอมไปมันพันกันแล้วบัดนี้
น้องปักซอง
เอาจะได้กระยาพี่น้อง เออถึงมาสองหนึ่งสองลำที่กันเข้าห้องไม่เสียกันแล้วแต่มีการอัดฉีดเบิด บัตรมหาโศกกันตั้งไปแล้ว ทาวาเข้าห้อง สี่ทีมเพิ่นมอบให้ สองลำสูสีกันมาแล้วบัดนี้
เงื้อตะกันกะตี เออตะกันมันกลมเงื้อ น้ำเที่ยง เงื้อ โอ้ยน่าตั้งตอนนี้เจ้า เอาเอาเอา เอา เงื้อ มันกลมเยอะ สำคัญ เสมอเสมอ สำคัญ
เออเอาเบอร์กระเพงได้กองเขาเด้อ มันยังทุกสีเนาะมันทันได้ว่าไปชนะ ถ้าให้กรรมการตัดสินผลสมเป็นกรรมการ อ่าสองเด็กสองเราทุกสีกันเข้ามาครับนะพี่น้องบ้านนี้ก็ได้
เจ้าเนาะถือว่า ตั้งหน้าให้
ตัดสินโดยกอง
สถาบัน ยุติธรรมแห่งชาติสาขาสวรรณเขต ถ้าว่าครับ เจ้าแล้ว เจ้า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  ยังบริษัทหุ้นส่วนลาวพัฒนาแห่งชาติจำกัดเนาะถ้าว่า
งัดกันงัดน้องบักสองน้องบักสองสูสีกันมาแล้วพี่น้องบ้านนี้น้องสูสีกันมาแล้วน้องบักสองเรียวด้วยหนึ่งน้องบักสองเรียวด้วยหนึ่งมาสู้กับบ่ได้ลงนำมาเรื่อยๆนายชายกับบ่ได้อยู่เอาสูสีกันเข้ามาเรื่อยๆบ้านนี้กันเลยเอาสูสีกันสูสีกัน บ่ได้โคศกนี่เด้อ เพราะมันสูสีขนาด เบิ่งกองเบิ่งกอง
นี่มื้อแลงฉันมาปรุงบ่เลย คนหลายเลยไปทางนี้บ่ใส่ ไปทางนี้บ่หรือไปทางนี้เออไปทางนี้ บ้านเลยวะ
บ้านเดียวกันเขาแข่งบ้านเดียวกัน มานำซื้อกำลังแข่ง ไปไม่ได้ที่เหมือนกัน บ้านเดียวกันพบกัน บ้านเดียวกันพบกันสมมุติลำนี้เจอได้ทีนึงลำนึง เออนี่ก็ได้
เราจะบ่ฮู้เลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงแล้วพี่น้อง เลาะแล้วโทรเรียบร้อยเฮอกะ อยากแข่งแล้วเนาะ เราก็ได้เวลามือแล้วพี่น้อง มือกันเด้อมือก็หมดงบประมาณกะ หลายพันอยู่ เดี๋ยวเขามาเฮิดมือสั้นก็เนาะตอนนี้ก็ฮ้อนแดดเด้มาฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแท้ฮ้อนหวาเนาะ เฮาก็ได้มาบุญทรงเฮอก็ดีใจเนาะพา เอฟ ซี มาเบิ่ง หลายๆคน เอฟ ซี ก็บางคนบ่เคยเห็นบุญทรงเฮอก็ได้มาเห็นเนาะ สำหรับน้องที่เสือสักก็ได้เห็นได้มาเห็นมื้อนี้แหละ ก็ดีใจแล้ว ได้ แล้วเบิ่งบุญทรงเฮอเนาะโมนหลายเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ มีหลายบ้านปนกัน หลายบ้านเติบมาก็สิได้มาเฮิดมาซ่าน แล้วก็สิได้จบคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้น้องทีเด้อเพื่อให้น้องที มีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปไปพบกันวิดีโอหน้าเด้อ ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย มีแต่คนงามมาเทบุญทรงเฮอกับพี่น้อง บุญทรงเฮออยู่บ้าน บ้านดงเห็นเมืองอสะพังทองแขวงสะหวันนะเขต เนาะ